โลกทั้งหมดคาบสมุทรอาหรับตกใจมาก มุฮัมมัดใช้วิธีอะไร รวมศัตรูที่รบเป็นร้อยร้อยปีเป็นหนึ่งเดียวได้ แล้วฉายภาพความรักระหว่างพี่น้องอัลอุคูวะห์ความเป็นพี่น้องในสายเชื่อของอิสลามเด่นชัดที่สุดในสมัยซอฮาบะห์ มองชัดที่สุดว่านี่คือความเป็นอุคูวะห์พี่น้อง ด้วยกับอะไรครับอัลลอฮ์ฟะบัยนะกุลูบิฮิม อัลลอฮ์เป็นผู้สานหัวใจซอฮาบะห์ด้วยพระองค์เอง ฟะอัศบะฮตุมบินิอ์มะติฮิอิควานะ แล้วสุดท้าย ด้วยเนียมัตความโปรดปรานของพระองค์ พวกเจ้าทั้งหลายกลายเป็นพี่น้องกันเลย ศัตรูจับมือกัน ศัตรูกอดคอกัน ทั้งที่ทั้งหมดมีอำนาจและความเก่งกาจอิทธิพลทั้งคู่ แต่ยอมอยู่ใต้ความสยบด้วยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เอาวางอาวุธคอซรอดวางอาวุธ กอดคอซึ่งกันและกันบอกวันนี้เราคือพี่น้องนบีจึงประสานพี่น้องที่รักครับ รักกันวันนี้ที่เอาเขารักอย่างเดียวเลยเพราะเขาตออัตอัลลอฮ์ เพราะเขาเชื่อฟังอัลลอฮ์เพราะเรามีอัลลอฮ์เราจึงรักกัน ถามหัวใจเราวันนี้ครับ ทำไมเราไม่รักกัน พี่น้องกล้าการันตีไหมว่าท่านรักคนนี้เหมือนกับรักตัวเอง ผมคนหนึ่งไม่กล้า ทั้งที่อีมานนบีบอก ลายุมินูนะ ท่านทั้งหลาย ยะลายุมินุอะฮัดุคุม คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านอีมานจะยังไม่สมบูรณ์ ฮัตตายุฮิบะลิอะคีมายุฮิบะลินัฟส์ จนกว่าจะรักพี่น้องเหมือนเขารักตัวเอง รักเหมือนตัวเองไหม คำตอบเราไม่กล้าตอบ แต่ซอฮาบะห์กล้าตอบ เขาฉายภาพออกมาความเป็นพี่น้องของซอฮาบะห์ครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นอาหรับ ไม่ว่าเขาจะเป็นอาจัม ไม่ว่าจะเป็นคนผิวขาวหรือผิวดำ เมื่อใดท่านอีมานต่ออัลลอฮ์ เมื่อใดท่านต่ออัตต่ออัลลอฮ์เมื่อใดเราอยู่ใต้ร่มเงาอิสลามท่านคือพี่น้องเรา